ถามกันมาเยอะนะครับว่าทำไมปลูกแล้วถึงต้นไม่ใหญ่ ทำไมปลูกแล้วถึงไม่โต วันนี้เชฟาร์มมีคำตอบครับ มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันมาเยอะเหมือนกันครับว่าเวลาลงต้นกล้าผักสลัดในแปลงปลูกแล้วเนี่ย ต้นกล้าดูไม่ค่อยโตหรือโตไม่ตามอายุที่ควรจะเป็นนะฮะวันนี้เราลองมาสรุปกันดูครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ต้นกล้าไม่โตครับ แน่นอนครับข้อแรกที่เราควรคำนึงถึงเลยก็คือเรื่องของสารอาหารหรือธาตุอาหารในดินนะครับเพราะพืชจะเติบโตได้นั้นก็ต่อเมื่อเรามีธาตุอาหารในดินที่เพียงพอให้กับพืชได้ดูดซึมไปใช้ในการเจริญเติบโตนั่นเองครับ สำหรับข้อที่สองนะครับเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของแสงแดดนั่นเองครับแสงแดดที่น้อยเกินไปอย่างในช่วงที่มีฤดูฝนฝนตกหนักๆนะครับก็จะทำให้แดดไม่เพียงพอ อย่างที่เราทราบกันดีครับต้นพืชทั้งหลายนะครับก็จะอยู่ได้ด้วยการสังเคราะห์แสงจากแสงแดดนั่นเองโดยเฉพาะต้นกล้าผักสลัดชอบแสงแดดมากครับถ้าเกิดแสงแดดในแต่ละวันนั้นมีไม่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ต้นกล้านั้นเกิดอาการยืดหรือไม่โตได้นะครับ ข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริมาณความชื้นในดินและก็การรดน้ำนะครับ ข้อนี้มีความสำคัญมากเลยครับเนื่องจากว่าการที่เรารดน้ำมากหรือน้อยเกินไปนั้นมีผลที่ทำให้ต้นพืชนั้นเจริญเติบโตได้ไม่สมบูรณ์นั่นเองในกรณีที่ต้นไม้ขาดน้ำแน่นอนครับก็จะทำให้ต้นไม้เกิดการเหี่ยวเฉาและตายนะครับหรือในกรณีที่น้ำมากเกินไปก็จะทำให้เกิดใบเหลืองและยังอาจทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับเชื้อราได้ด้วยนะครับและในกรณีที่เราปลูกบนแคบแบบที่ฟาร์มของเราอย่างเงี้ยนะครับการที่เรารดน้ำมากเกินไปก็เท่ากับว่าเราได้ผลักเอาสารอาหารที่อยู่ในดินนั้นให้หลุดออกไปกับน้ำทิ้งลงไปข้างล่างด้วยนะครับทำให้เกิดการขาดสารอาหารได้ในเวลาต่อมาด้วย มาถึงข้อที่สี่ครับข้อที่สี่นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิหรือความร้อนนั่นเอง ผักสลัดนั้นไม่ชอบความร้อนอย่างมากเลยครับยิ่งร้อนเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ผักสลัดนั้นโตช้าหรือเหี่ยวหรืออาจจะถึงตายได้ในกรณีที่ร้อนจัดๆเลยนะครับพูดถึงความร้อนนะครับความร้อนนั้นก็มาพร้อมกับแสงแดดซึ่งแสงแดดเป็นสิ่งที่พืชต้องการในการสังเคราะห์แสงนั่นเองครับทำยังไงเราถึงจะทำให้ลดความร้อนที่มากับแสงแดดได้นะครับอย่างที่ฟาร์มเราก็คือเราจะใช้สแลนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขึงกลางกันแสงแดดในช่วงกลางวันครับแต่ในวันที่ไม่มีแดดสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ไม่มีแสงแดดตกกระทบถึงต้นไม้ด้วยเช่นกันอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังแล้วก็ต้องจัดการให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะต้องมีการสเปรย์หรือรดน้ำเป็นช่วงๆในระหว่างวัน การรดน้ำในแต่ละช่วงนั้นมากเกินไปก็จะทำให้เกิดโทษ น้อยเกินไปก็จะทำให้พืชนั้นไม่โตนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆจึงต้องหาจุดสมดุลนะครับในการรดน้ำในการให้แสงแก่ต้นไม้ให้ดีด้วยนะครับ มาถึงข้อที่ห้านะครับ ข้อนี้เราพูดถึงโรคพืชและแมลงศัตรูพืชครับ โรคพืชและแมลงศัตรูพืชนั้นมาจากไหน แมลงศัตรูพืชนั้นมาจากโดยทั่วไปเลยครับ ในกรณีที่เพื่อนๆปลูกพืชแบบไม่ได้กางมุ้งนะครับ ก็จะมีแมลงพวกผีเสื้อที่สามารถที่จะเข้าถึงต้นพืชแล้วก็มาวางไข่ได้แน่นอนครับ ว่ามันจะนำพาหนอนมาด้วย หรือแม้กระทั่งเพลี้ย เพลี้ยเนี่ยแม้กระทั่งปลูกในโรงเรือนก็ยังเกิดเพลี้ยได้ เพราะว่าเพลี้ยนั้นตัวเล็กและสามารถมุด มุ้งเข้ามาได้นะครับนอกจากแมลงศัตรูพืชที่ต้องระมัดระวังแล้ว อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องโรคที่มาจากเชื้อโรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา แบคทีเรีย หรือจุลชีวะต่างๆนะครับ ที่มากับดิน มากับน้ำ มากับความชื้นทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ และสำหรับวิธีการจัดการเกี่ยวกับโรคพืชและแมลงศัตรูพืชนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูได้ในตอนต่างๆที่เราเคยทำเอาไว้แล้วในช่องของเรานั่นเองครับ แล้วเรามาถึงปัจจัยข้อสุดท้ายนะครับ ที่เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการที่ทำให้ผักโตหรือไม่โตนะครับ นั่นก็คือความสมบูรณ์ของต้นกล้าที่นำมาปลูกนั่นเอง ถ้าต้นกล้าที่นำมาปลูกนั้นไม่มีความสมบูรณ์เพียงพอ เช่นต้นเล็กเกินไป หรือมีโรค หรือมีแมลงกัดกินลำต้นไปแล้วอ่ะ ก็จะทำให้ต้นกล้านั้นเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับ
ถ้าถามถึงทริคนะครับ ทริคในการปลูกจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก เราก็เลือกต้นกล้าที่ดีๆนะครับ มาปลูก พยายามอย่าเลือกต้นกล้าที่ที่ที่ไม่สมบูรณ์มาปลูก ช่วงแรกๆที่ปลูกเนี่ยมีเหมือนกัน เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เราเสียดายต้นกล้า แต่พอเราปลูกไปแล้วต้นกล้าที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าเริ่มต้นมาไม่ดีมันก็จะไม่ค่อยจะโตนะฮะ มันก็จะเล็กๆ ฉะนั้น การเลือกต้นกล้าปลูกเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเกิดต้นกล้าไม่ดีอย่าเอามาปลูกครับ เราต้องเลือกเฉพาะต้นกล้าที่ดีสมบูรณ์เท่านั้นมาปลูก
เรียบร้อยครบถ้วนนะครับสำหรับ หก ปัจจัยนะครับที่จะทำให้ผักของคุณไม่โต ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่พบว่าผักไม่โตหรือมีปัญหาในการเพาะปลูก ลองเช็คตัวเองเบื้องต้นก่อนครับว่ามีปัญหา หก ข้อนี้ที่ผมกล่าวมาหรือไม่ ถ้าเกิดมีปัญหาข้อไหนสงสัยหรือติดปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้ inbox มาได้นะครับ
และพบกันใหม่ตอนหน้ากับเชฟฟาร์มออร์แกนิกนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ดูกันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้เชฟฟาร์มออร์แกนิกด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
ดึกแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงจักจั่น ร้องแล้วนะครับ แต่เราก็ยังไม่เลิกงานนะครับสำหรับที่เชฟาร์ม